เอาละค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
demonkyuu เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox กัน เป็น map SCP 3008 หรือว่า map อีเกียนั่นเองนะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็มีคนเล่นอยู่ประมาณ 16 คนแล้วก็จะเล่นเลยค่ะ รออะไรล่ะ จากออนไลน์เสร็จก็ต้องมาอัดคลิปแบบหายเหนื่อยแบบแก้เซ็งแก้เบื่อนะคะ ถึงจะมีงานมาเราก็ทำไม่เป็นค่ะเราไม่ได้ทำเฮ้ยมันแบบมืดมืดมากเลยมืดมืดจะอยู่ได้ไงเนี่ย อีเกียมากูก็ โอ้ย โอ้ยสูตายหาตายเหวตาย ไอ้ตุยตุยไอ้มืดมืด เออไม่ใช่ไม่ใช่อีเกียไม่ใช่อีเกีย ตกใจหมดเลยนี่มึงอย่ามาแบบนี้นะกูตกใจ แล้วคือมันมืดมากเลยอีเกียไม่ทำร้ายกูตายได้ไงเนี่ย อีเกียมาหรออีเกียมาหรือเปล่า มึงอยู่กูนะมึงอยู่กูนะ
ตกใจหมดเลย
เธอไม่อยู่กูเสียใจนะ พลังงานอีเกียว่าเอาเป็นหุ่นเฉยๆนะ เฮียหลอนเลยกู มาสิ อีใครอีเกียตัวไหนมาแล้วกูจะผลักให้ตายเลย มึงอย่าทิ้งกูรอกูก่อน โอ๊ย ใหญ่เกิน อะไรจริงอะไรจริง แล้วเราจะไปหาตู้นะตู้นี่มันสำคัญมากนะสำหรับเราอะ นั่นแหละคือแบบถ้าเราไม่มีคือ ไม่ได้ป่ะ เอาเพื่อนไปไหนหลอกกูกัด กู ขวัญอ่อน อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ต่างหากเรา อีเกียมาแล้วกูจะหายน่ะ เฮ้ยเราอยู่ด้วยดิ กูขออยู่ด้วย จุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นลาบ้านของเรา เอานี้มาปิดก่อน เราจะเอานี้มาปิดตรงบ้านนี้นะคะเพื่อไม่ให้อีเกียเข้ามานะ หมุนหมุน หมุนก่อนโอเค ย่อลงก่อน โอ้ย แข็งแกร่ง อีเกียไม่สามารถเข้ามาได้เราจะรอจนกว่าเช้านะคะทุกคน
2,000 years later.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาเช้าแล้วนะคะเราก็จะออกไปหาของกันเนาะ นี่เอาไฟไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะเอาสัญลักษณ์อะไรมา เราจะไม่ แบบ ไม่ไปไกลจากบ้านนะเผื่อแบบมันมืดมาแบบฉับพลันอะไรประมาณ อุ้ยอยู่ใกล้แหล่งอาหารด้วย เผื่อเวลาฉับพลันแบบมืดมาพรบไปเลยอะเราจะได้เข้าบ้านได้ทันเนาะเก็บของเก็บของ ให้มันเป็น energy ของเราไม่งั้นเลือดเราก็จะหมด energy เราก็จะไม่มีนะ เผื่อเราวิ่งป่าราบเราก็จะเสียเปรียบ โอเคเรากินก่อนแล้วกันนะ ชิบ อิด อิดอิดอิดจะกระบอกอิดอะอิดอะฮะนะ โอเค ชิบ ชิบ โอเคกิน กินอีก โอเคเรียบร้อย เราก็จะมาต่อเติมบ้านเราให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นแม่เราก็จะมาสร้างบ้านกันนะ สร้างบ้านตรงไหนดี เราไปสร้างบ้านตรงนั้นดีกว่าที่มันตรงนั้นอะ นั่นนะตรงชั้นเยอะๆนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวเราเอาเตียงไปด้วย เราต้องมีอารยธรรมในการอยู่บ้านนะ ประมาณไว้ตรง นี้ตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละ ไว้ตรงนี้ มันกระโดดยังไงวะเอากระโดดตรงนี้ นี่ไว้แบบนี้เลยนะ จึ๊บเราก็จะได้นอนตรงนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะเอาแผ่นไม้มา ทำเป็นผนังเพื่อไม่ให้อีเกียหน้าไหนมัน มาหาเราได้กระโดดเข้าไปสิ อะไรนะ โอเค เรียบร้อย ปิดแบบนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะมาเอาเป็นแบบกระจกเนาะให้มันเห็นด้านนอกบ้างเอาไว้ตรงนี้จะได้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นประตูไม่ติด โอเคเรียบร้อย เอาเป็นตรงนี้แล้วกันเนาะให้มันเป็นหน้าต่างเราจะได้รู้ว่ามันคือประตูทางออกมานะคะทุกคน ตัวอีเกียหน้าไหนมันก็จะมาเข้ามาไม่ได้ แล้วจากตอนนี้เราก็จะปิดตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ พนักงานอีเกีย อันนี้ช่วงเช้าอยู่เขายังเมา เขายังสะรึมสะรือเมาขี้ฟันอยู่นะคะ สู่ โอเค ปิด แบบนี้ไปเลย แล้วเราก็จะไปเอาไฟ ของนี่อยู่ใกล้จริงๆช่ำชองช่ำชอง ได้ของแบบสบายสบาย เรียบร้อย ไปกันเถิดค่ะทุกคน เราต้องรีบสร้างบ้านนะ จะได้ อยู่รอดในค่ำคืนนี้ เร็ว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 เอาไม้ไม้ไม้หายไปไหนหมดอะ โอเค แต่ถ้าเช้าปุ๊บเราก็จะไปหาอาหารกันนะ เพื่อที่จะไม่หิว ใน ค่ำคืนนี้เราจะไม่โดนพวกนั้นไล่แน่นอนค่ะทุกคน ไม่มีวันสลอก ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
เฮ้ยไม้ตกมันไม่แข็งแรงพอนะ ต้องไว้แบบนี้ เรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ก็คือบ้านของพวกเรากันนะ ของเรา นี่ก็เป็นบ้านของเรานะมีเตียงมีอะไรพร้อมเดี๋ยวคืนอื่นเราจะมาเอาชนไฟตก เดี๋ยวคืนอื่นอ่ะ เอ้ยสู่เอ้ยสู่ ก็มาตั้งจะอีกกันนั่น เออ จังไดวะ คิดเรียบร้อยไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวคืนเดี๋ยวถ้าผ่านคืนนี้ไปแล้วเราก็จะมาสร้างอารยธรรมเพิ่มจะตรงนี้วางกราฟไว้ก่อนนะตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น มาตรงนี้เป็น ส้วมเนาะตรงนี้เป็นตู้เย็นห้องครัว จัดเก็บอาหารส่วนนี้ก็เป็นเตียงของเรา คืนนี้เราก็จะได้นอนนะ อย่างแรกกินข้าวก่อนดื่มน้ำนะคะทุกคน เงียบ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 น้ำเราอย่าหมดนะไม่งั้นเราจะไม่มีอะไรกิน โอเคมาดูในช่องแชทดีกว่าเขาพิมพ์อะไรกันบ้างโอ้ภาษาเยี่ยอะไรแล้วก็อ่านก็จะอยู่แบบนี้ต่อไปนะตรงนี้ก็เป็นหน้าตานี้ก็เป็นประตูเนาะ อุ้ย ทุกคนมันมืดแล้ว เฮ้ยมันมืดแล้วทุกคนดูดิ เราต้องตั้งสตินะเราจะไม่เป็นเหมือน ออปปี้ตอนนั้นแน่นอนบ้านเรานี่แข็งแกร่ง อะไรชนก็ไม่สามารถทำลายได้เพราะมันแข็งมาก ไม่สามารถมีใครทำร้ายเข้ามาในนี้ได้นอกจากจะมีคนกวนเทรนส์มาเปิดประตูผนังบ้านเรานะตอนนั้นถ้ามีปืนยิงใส่แตกแม่งเลยอย่ามาเปิดนะ ซิง ผิวปากก่อน เรียกพวก SCP มาเอ้ยอะไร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 อะอุ้ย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  เมื่อกี้อะไรล่ะคือเรายังไม่ได้ตรงนี้เลยนะแล้วมันก็ไปเองเลยอะ เยสเยสมีพลังมากมายว่ะมีพลังมากมาย ถ้าไม่จำเป็นไม่ออกไปนะ อยากรู้จังว่าคนอื่นเขาเป็นไงบ้างแล้ว คือเราไม่รู้ไงมันพิมพ์ภาษาอะไรกัน ภาษาอะไรกันก่อน ถามก่อน
お前はもう死んでいる。何？
เรามานอนกันดีกว่า โอเค ฝันดีนะทุกคน จุ๊บ
2,000 years later.
ไม่แข็งแรงเลยเนาะ กูไม่ได้หยิบไป กูจะหยิบไฟ กูไม่ได้หยิบไม้ กูจะหยิบไฟ เสียวแท้ กูจะไม่ยุ่งกับไฟแล้ว อ่ะ เอาไว้ตรงนี้แหละ นะ จะไม่ยุ่งกับมึง ไว้ตรงนี้นะ ชน เอา ชน เอา ตก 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 ไฟมันอ่อนปอเปียะจังวะ โอเค วาง ชน โอเคไหมตก ตรงนั้นมืดมากทุกคน เราไปไว้ตรงกลางดีกว่าเนาะ
何？
เฮ้ย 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 ไว้ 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 กู ไม่ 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 ยกผนังอีกแล้ว อีไฟอัปมงคล ไปยกผนังซะหน่อย เราจะให้มันเป็นแบบนี้เนาะ แบบนี้เราก็จะแทงขึ้นไปบนบ้านแบบนี้ เราก็จะเป็นโคมไฟแบบนี้ perfect ในที่สุด มันก็เช้าสักทีทุกคน กว่าจะเช้าเนาะ ทำเอาตกอกตกใจหมดเลย โอเค วางแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาสัญลักษณ์ว่านี่คือบ้านของเรานะคะทุกคน อย่างแรกเราจะไปเอาพวกของต่างๆนี่เลยอ่ะ อย่างแรกเราจะไปเอาพวกของต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือบ้านของเราเอง ซึ่งที่เราจะไปเอาก็คือ นี่ค่ะ สัญลักษณ์ป้ายสีแดงเพื่อให้รู้ว่านี่คือบ้านของเรา ยังอีกนะคะ โอเค ไว้ตรงประมาณ ตีลังกา ตีลังกา โอเค จะไว้ประมาณนี้เนาะ ติดไว้แบบนี้เลย เร็วนี้คือบ้านของเรา อย่างแรกเราก็จะมี ทีวี ไปไว้ในบ้านของเราด้วย เพื่อไม่ให้เราเหงา ก็จะได้เพิ่มความสว่างให้กับบ้านด้วยนะ วางทีวีตรงนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ออกแป๊บนึง แล้วก็ทีวีเข้าไปในบ้าน เอาทีวีตรงไหนอะ ตรงนี้ วันนี้ก็กระไรอยู่เนาะ หมุนหมุนหมุนทีวีหมุนทีวี ชึบชึบโอเค ไว้ประมาณนี้เนาะ ตั้งแบบนี้เลยก็เปิด
หี
อุ้ยสว่างตาบอด ปิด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 สิปิด เออ นั่นแหละ แล้วก็จะเอาโต๊ะอันนี้ไปไว้ในบ้าน โอเค การตกแต่งบ้านนี้ก็ไม่ได้แย่นะ ไปยังไงล่ะ สงสัยเวลาออกต้องเอาทีวีออกก่อน เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเอาแค่นี้ก่อนพอก่อน เราไปเอาตู้เย็นดีกว่า ยกทีวี ยกเขาให้หมด ให้มันหมดห้างไปเลย ไป ชิบ โอเคไว้ของกระเจือนกระจายไว้ตรงนี้ก่อน ค่อยแบบค่อยเก็บเนาะ ต้องปรับองศาให้ถูก ชิบโอเค เรียบร้อยมันก็เกะกะมากเลยนะ ไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน กูจะหมุนอีกทำไมล่ะ ไว้สู่ โอเค ไว้ตรงนี้เนาะ ก็จะไม่สามารถเอาไว้เจ็บ เจ็บเหลือเกิน ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมา จัดเรียงพวกนี้นะถ้าเราไม่ลืมก่อนไม่ก็เราถ้าไม่มีเวลานะ ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง demonkyuu ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรสิครับ
Yeah.
จิ้ว อุ้ย easy easy อะครับ